สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ผมท็อป สิบ เค บี Auto นะโหห่างหายไปนานมากไม่ได้รีวิวรถ Civic นานมากวันนี้ผมมี Civic ตัว FC หนึ่งจุดแปด E มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูครับ คันนี้นะครับตัว Civic นะฮะ FC หนึ่งจุดแปด E นะครับเป็นตัวสีเทาจากโรงงานเลยนั่นเองนะฮะกับรถปี สองพันสิบแปด ใช้มาแล้วทั้งหมด สี่ ปีคันนี้ และตัว สี่ ปีกับไมล์ที่ใช้ไป เก้าหมื่น กิโลเมตร ทุกคนลองหารดูแล้วกันนะครับอาจจะตกอยู่ประมาณละปีละ สองหมื่น นิดๆนะฮะก็ สี่ ปีนะแล้วก็ตัวรถรับรองว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำเป็นรถบ้านมือแรกออกจากห้างนั่นเองนะครับตัวรถเมื่อกี้ผมเดินดูรอบคันแล้วสภาพค่อนข้างดีมากช่วงล่างดีมากผมลองขับแล้วเรียบร้อยออปชั่นอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่สภาพรถโดยรวมเนี่ยผมว่าดีมากนะครับผมราคาของเจ้าตัว Civic คันนี้นะครับรถ สี่ ปีนะฮะตอนนี้เหลือเพียง หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถือว่าราคากำลังดีมากนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Civic นะครับที่ เค บี Auto ของเรานะครับมีประเมินราคารถให้อย่างดีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะรู้ราคาตัวรถนั่นเองก็ทักเข้ามาแล้วกันที่ Line แอดของเรานะครับแพลตฟอร์มของเรามี Facebook มี YouTube มี Line แอดนะครับ Line แอดเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเข้าไปสแกนดูได้นะฮะดูประวัติตัวรถนะฮะแต่ละคันก็จะมีประวัติที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับส่วนใครอยากจะขายก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับส่วนใครจะ walk in เข้ามานะที่เต็นท์ของเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครเข้ามาก็สังเกตง่ายๆอยู่ใกล้ๆโคเจงอนะครับ search ใน Google Map ก็ได้ว่า เค บี Auto นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวตัวรถ Civic กันดีกว่าครับ มาครับเรามาดูรอบคันของเจ้าตัว Civic กันดีกว่านะครับเดี๋ยวให้ดูตัวฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงเนี่ยสีเทา รอยสะเก็ดเม็ดหินไม่ใช่อันนี้รอยฝุ่นนะฮะหาย เราเหมือนเรามานั่ง จับผิดนะฮะดูว่ามันมีรอยสะเก็ดเม็ดหินอะไรมากน้อยแค่ไหน ผมว่าค่อนข้างดีนะดูมาเนี่ย สวยมากสีเทานะสำหรับใครที่ชอบรถแบบโทนแบบ dark มืดๆหน่อยนะฮะตัวไฟนะจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะแล้วมีไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะฮะด้านล่างก็ไม่มีสปอตไลท์นะตัวนี้เป็นตัว E นะตัว E ก็เป็นตัวโรนั่นเองนะฮะแล้วนี่ไฟด้านขวาสภาพดีเหมือนกันโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light และกระจังหน้านะฮะเป็นแบบโครเมียมแนวนอนนะฮะมีโลโก้ Honda นะฮะก็มีตัวระบายความร้อนได้เนี่ยพวกขอบเด็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนิดหน่อยนะตาม detail รถเนี่ยรับรองว่าแต่ละคันมันจะมีกันเป็นเรื่องปกตินะครับ มากันที่ด้านข้างนะครับตัวด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนั่นเองนะฮะตรงด้านตรงแก้มนั่นเองนะฮะแล้วก็ยางนะของมิชลินแม็กเป็นแม็กเดิมๆเลยเนี่ย สีออกเทาๆโครเมียมโครเมียมนะโลโก้ Honda นะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะฮะยางนะตัวนี้นะมิชลิน อาร์ สิบหก นะฮะยางปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะฮะ ดอกยางอะไรใช้งานได้ต่อนะผมว่าสบายสบายนะครับตัวกระจกนะครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็จะมีขอบพลาสติกเคลือบตรงกลางนะฮะมือจับนะครับเป็น keyless นะฮะถือกุญแจและสามารถเปิดเข้าไปได้เลยนะสำหรับเจ้าตัว Civic แล้วก็เจ้าของเก่าติดฟิล์มกันรอยมาด้วยเนี่ย เหมือนกันนะฮะฟิล์มกันรอยนะครับสภาพค่อนข้างดีมากและตัวกระจกมีสติกเกอร์โลโก้ของแท้ของมันล้อแม็กด้านหลังนะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีรอยขีดข่วนรอยผ่านการใช้งานมาไหม สภาพค่อนข้างดีนะให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะและตัวยางมิชลินนะฮะ อาร์ สิบหก นะฮะคันนี้ อาร์ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบ กับดอกยางที่ลึกมาก สำหรับใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะ Civic คันนี้ครับผมไฟด้านหลังนะสำหรับเจ้าตัว Civic นะฮะด้านหลังดูไฟค่อนข้างสวยงามนะให้ดูแบบ full แบบเต็มๆก่อนบวก Parking Sensor สองจุดนะคันนี้นะไม่มีกล้องถอยหลังไม่เป็นไรแต่มี Parking Sensor นั่นเอง อ่าเปิดมาจะเห็นฝารองเลยเขียน Civic นะครับ ยางอะไหล่นะฮะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับพร้อมแม่แรงนะครับพวกประจงประแจนะไว้เปลี่ยนยามฉุกเฉินนะครับและเดี๋ยวเรามาดูรอยยาแนวนะฮะนี่รอยยาแนวด้านหลังนะฮะประมาณนี้สภาพเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะครับ อ่ะล้อแม็กด้านซ้ายนะครับล้อแม็กด้านซ้ายเนี่ยจะมีรอยโดนมาเห็นไหมดำๆคราบดำๆเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะฮะดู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  นะฮะ ให้ดูตามความจริงนะฮะแล้วก็ตัวดอกยางนะครับ ดู อาร์ สิบหก นะฮะยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะล้อแม็กเราเก็บให้ได้นะเรียบร้อยความเรียบร้อยเนี่ยเราเก็บให้ได้นิดนึงมือจับนะครับมีฟิล์มกันรอยนะครับตัวสติกเกอร์โลโก้กระจกของแท้ตัวสติกเกอร์กระจกนะฮะของแท้นะฮะแล้วก็มือจับเป็นแบบ keyless นั่นเองสีเทามีแผ่นกันรอยด้วยนี่นะฮะกระจกด้านซ้ายนะครับมีสภาพดีตรงนี้เหมือนโดนถลอกโดนอะไรมาเล็กน้อยนิดหน่อยนะฮะล้อแม็กด้านหน้าด้านซ้ายนะครับอ่ะล้อสุดท้ายแล้ว ว่ามีรอยอะไรกันมาบ้างนะฮะ ซึ่งน่าจะ ล้อ ซ้ายด้านหลังน่าจะ สภาพแบบเขาเรียกว่ามีจุดมีอะไรกันมาบ้างนะฮะแล้วก็คันนี้ ล้อด้านหน้าเนี่ยโอเคอยู่นะฮะ รอบคันของเจ้าตัว Civic สีเทานะตัว เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะผมว่ากำลังดีนะครับ มาครับมาดูเจ้าตัวห้องเครื่องสำหรับรถสี่ปีกันหน่อยนะครับนี่เลยนะฮะให้ดูที่ด้านแก้มก่อนนะฮะนี่ด้านข้างนะนี่ตัวเบ้าโชคนะครับเบ้าโชคยังมี คิว ซี อยู่นะครับแล้วก็ด้านข้างค่อนข้างสวยเดิมๆจากโรงงานนะฮะตัวน็อตสีเทาไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยทำมาแน่นี่นะฮะตัวน็อตตัวน็อตนะฮะสภาพวงกลมนะฮะเราไล่มาดูคานด้านหน้านะฮะพานคานหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกบังหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็นี่สติกเกอร์คำเตือนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูนะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะฮะเป็นไงฮะตัวน็อตสภาพเดิมๆตัวน็อตด้านแก้มด้านขวาสีเทา สภาพดีนะฮะนี่ ที่เติมน้ำฝนจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ โหหยุดแป๊บนึงเข้าดูยากมากนี่ ตัวฝากระโปรงนะฮะตัวน็อตฝากระโปรงด้านขวานะสีเทาไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยทำมานะฮะเม็ดองเม็ดอาร์นะครับอยู่ครบนะครับวงกลมนะฮะวงกลมนะฮะไล่ขึ้นมานะครับตัวนี้สติกเกอร์มอกนะครับแล้วก็ วงกลมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ คิว อาร์ code นะครับเม็ดอาร์คตรงนี้นะสภาพสวยงามวงกลมเม็ดอาร์คนะครับวงกลมเม็ดอาร์ควงกลมนั่นครับสภาพดีมากฝากระโปรงไม่มีแผ่นกันความร้อนนะสำหรับเจ้าตัว Civic คันนี้นะฮะไล่ลงมานะฮะแล้วตัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับสีเทาเหมือนกันไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะ คิว ซี นะให้ดู คิว ซี กันหน่อยนะ คิว ซี ตรงนี้นะฮะ นี่นะห้องเครื่องนะฮะ สำหรับเจ้าตัว หนึ่งจุดแปด อี นะฮะแล้วก็เบ้าโช้คด้านขวาก็ค่อนข้างยังดีอยู่นะฮะ Q ทรง คิว ซี อยู่ครบ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับห้องเครื่องเจ้าตัว Civic มาเรามาดูด้านในของเจ้าตัว Civic หนึ่งจุดแปด อี กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อนนะคือต้องบอกอย่างนี้นะว่าคันนี้เนี่ยตัวรถด้านนอกสีเทาใช่ไหมด้านในเนี่ยสีดำหมดเลยแล้วพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction อย่างเดียวไม่มี cruise control นั่นเองด้านขวาเนี่ยจะโล่งเลยนะฮะแล้วตัวลายเขาเรียกลายพวงมาลัยเนี่ยผมว่ามันมีกิมมิคของมันเหมือนกันเนี่ยเป็นแบบจุดๆอย่างเงี้ยแล้วก็สภาพค่อนข้างดีลายฝุ่นรอยอะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ไมล์รถคันนี้นะฮะ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับตัวจอไมล์ผมชอบนะมันก็มีความสวยสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี นั่นเองมันก็มีความสวยในฉบับของมันนะฮะแล้วก็ตัว Start Stop Engine จะอยู่ทางขวานะฮะเปิดฝากระโปรงจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนเบาะนะฮะจะเป็นแบบ manual สีดำล้วนเบาะหนังนะก็คือมีรอยที่เป็นกิมมิคของมันเป็นรอยขีดๆอะไรอย่างเงี้ยที่ออกแบบมาอยู่แล้วจากเริ่มต้นนะฮะซึ่งเวลารอยนั่งรอยอะไรก็จะไม่ค่อยเห็น ตัวจอต้องบอกอย่างนี้ว่าค่อนข้างเล็กนะสำหรับเจ้าตัว หนึ่งจุดแปด อี เนี่ยจะเป็นสีฟ้าเห็นตัว เอฟ เอ็ม วิทยุเนี่ยค่อนข้างเล็กกล้องหลังไม่มีนะคันนี้แล้วก็ตัวโหมด Econ สำหรับประหยัดน้ำมันก็จะมีอยู่อยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับปรับแอร์ปรับ volume อะไรก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ปรับพัดลมแอร์นะครับแล้วก็ปรับองศาแอร์แอร์แยกปรับซ้ายขวาไม่ได้นะตัวนี้ตัว low นะฮะตัวแอร์เย็นเจี๊ยบไฟใช้งานติดปกตินะครับพื้นที่ก็โอเคเป็นรถที่มีพื้นที่อยู่แล้วสำหรับเจ้าตัว Civic นะครับแต่มันจะเขาเรียกว่ามันจะเตี้ยกว่ารถปกติทั่วไปนิดนึง แต่สำหรับคนที่ขับก็เท่พื้นที่ด้านหลังนะครับผมบอกได้เลยว่าเหลือเฟือเนี่ยเหลือเฟือจริงๆนะฮะแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าเนี่ยมีรอยแบบขีดข่วนรอยนั่งมาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ เบาะหนังด้านหลังเนี่ยสภาพโอเคถือว่าได้อยู่นะฮะแล้วก็ผมบอกเลยนะว่าสำหรับเจ้าตัว Civic เนี่ยข้อเสียของมันเลยอาจจะแอร์ด้านหลังไม่มีแค่นั้นแหละแต่ว่าพื้นที่ถ้าเบาะนั่งอะไรสภาพโดยรวมผมว่าโอเคนั่งหลับสบายอยู่แล้วไม่มีแอร์ด้านหลังแต่ว่าแอร์ด้านหน้าเย็นเจี๊ยบก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้าตัว Civic นะครับผมรีวิวให้แบบคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะกับราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นใครสนใจรีบคลิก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 เข้ามาครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.